ย้อนอดีตนัตตี้ นัทธมณเน็ตไอดอลโกง 2,000 ล้านที่ดัง เพราะสร้างภาพเป็นลูกคุณหนูตกอับ กลับมาเป็นข่าวอีกครั้งสำหรับนัตตี้ นัทธมณคงจากอดีตนักร้องเน็ตไอดอลหลังมีคนนับพันคนแจ้งความเอาผิดกับเจ้าตัวกรณีหลอกให้ร่วมลงทุน โดยมีมูลค่าความเสียหายกว่า 2,000 ล้านบาท ขณะที่ล่าสุดมีรายงานว่าเจ้าตัวพร้อมมารดาได้เดินทางหนีออกจากประเทศไทย ไปแล้วย้อนไปในอดีตชื่อของนัตตี้ นัทธมณเป็นที่รู้จักขึ้นมาในฐานะเน็ตไอดอลวัย 21 ปี หลังเจ้าตัวโพสต์คลิปเล่นเครื่องดนตรีทั้งอูคูเลเลเปียโนรวมถึงร้องเพลงเต้น cover ผ่านโซเชียลแคม โดยมีคนติดตามในหลักล้านทำให้หลายคนสนใจประวัติความเป็นมาของเธอ ซึ่งเธอได้ให้สัมภาษณ์ว่าครอบครัวเธอเองแต่ก่อนมีฐานะร่ำรวยมากๆ แม่ทำธุรกิจคาราโอเกะอยู่ที่เชียงใหม่ ที่บ้านมีรถ 14 คัน คนรับใช้ 22 ชีวิตของเธอเหมือนกับเจ้าหญิงคนหนึ่งเรียกว่า ใส่รองเท้าเองยังแทบจะไม่เคยทำ แต่ต่อมาครอบครัวเธอเกิดล้มละลายทำให้เธอกับแม่ต้องระหกระเหินไปมาเลหาเงิน ด้วยการรับจ้างนวดเท้าตามบ้านจนในวัย 13 ปีได้มีมหาเศรษฐีมาหลงรักและขอแต่งงานโดยอีกฝ่ายสัญญาจะไม่มีอะไรกับเธอจนกว่าเธอจะโตแต่แล้ว เขากลับไม่รักษาสัญญาเธอจึงหย่าและแม่พาหนีกลับมาไทย ด้วยเรื่องราวที่แสนจะดารามาทำให้ชื่อเสียงของเธอโด่งดังและเป็นที่สนใจมากยิ่งขึ้นถึงขนาดที่ค่ายเพลงที่เกาหลีชวนไปทำงานเพลงมีผลงานเพลงออกมาคือ So What เวอร์ชันภาษาเกาหลี และภาษาไทย รวมถึงเพลงใน I'm Gonna Catch Ya แต่สุดท้ายก็ต้องแยกทางกันเพราะขัดแย้ง เรื่องสัญญาและผลตอบแทน หลังกลับมาไทยเจ้าตัวได้ผันตัวเองมาเป็นยูทูบเบอร์และครูสอนเต้น พร้อมเปลี่ยนชื่อจากณัฐธรรมนัทเป็นลีอา และสุชาติตามลำดับจากครูสอนเต้นต่อมา เจ้าตัวก็หันมาสร้างภาพการเป็นกูรู เรื่องหุ้นในฐานะโคชนัตตี้ มีการโชว์ความสำเร็จของตนเองแบบเวอร์วังผ่านสังคมออนไลน์ เช่น สามารถเทรดเงินทำกำไรได้เงินหลักแสนในเวลาแค่ 16 นาที ทำกำไร 4 ล้านบาทใน 1 วันและอุปโลกตัวเองเป็นนักเทรดระดับ VIP ของโลก นอกจากจะสอนการเทรดแล้ว เจ้าตัวยังรับฝากเงินจากคนอื่นๆ มาเทรด โดยรับประกันผลตอบแทน จนทำให้มีคนสนใจนำเงินมาร่วมลงทุนกับเธอหลายพันรายแน่นอนว่าแรกๆ หลายคนก็ได้ผลตอบแทนกลับไปแต่แล้ว หลังๆ เจ้าตัวก็ไม่สามารถหาเงินมาให้กับคนที่มาลงทุนได้เมื่อถูกทวงเธอก็อ้างว่าโดนเบรกก่อโกง และจะฟ้องอีกฝ่ายแต่ก็ไม่ฟ้อง ในตอนแรกเจ้าตัวยืนยันว่าจะหาเงินมาคืนให้กับทุกคนแต่สุดท้ายเมื่อเห็นว่าจะไม่ได้เงินคืนบางคน จึงตัดสินใจเข้าแจ้งความ ซึ่งนับตั้งแต่ปลายเดือนมิถุนายน เป็นต้นมาเจ้าตัวก็ไม่มีความเคลื่อนไหวอีกเลยถึงตอนนี้มีผู้เสียหายร่วมพันคนบางคนเป็นดาราอินฟลูเอนเซอร์ที่เข้าเอาผิดกับเธอขณะที่จำนวนเงินเสียหายนั้น มีมูลค่ากว่า 2,000 ล้านบาท นอกจากนี้ยังมีบิวตี้บล็อกเกอร์ซึ่งเป็นผู้เสียหายออกมาตั้งค่าหัวเธอในหลักล้านทำให้ล่าสุดมีข่าวว่า เจ้าตัวพร้อมมารดาได้หนีไปอยู่ที่มาเลเซียแล้ว ขอบคุณข้อมูลจากเรลัน